อ่ะอันนี้เท่ากัน เห็นปะเป็นบวก นี่นะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำชั้นหนึ่งกันนะครับผม
I like the way you try so hard and you play ball with your friends.
เออ
I like the way you hit the notes in every song you're shining.
เออ
I like the little things like when you're unaware.
เออ
I catch you steal a glance and smile so perfectly.
นี่เรา ได้แล้วตัวหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเราได้ละฮะ
Though sometimes
หนึ่งตัวอยู่
life brings me down, you're the cure, my love. In a bad rainy day, you take all the worries away.
เออ เออ
Love you every minute, every second. Love you everywhere and every moment.
อ่ะทุกคนได้แล้วตัวที่สองเห็นปะ อ่ะตัวที่ สองได้แล้วนะ
Always and forever, I know I can create 'cause baby, you're the one.
อ่า ต่อไป
I don't know how in the world devoid of life you bring color.
เออ ฮึบ ค่อยๆลง
In your eyes, I see the light, my future.
นี่ คุณจะเต็มแล้วเหลืออีกอันนึง
Always and forever, I know I can't let you go. I'm in love with you, and now you know. I'm in love with you,
อ่าชั้นแรกคุณเต็มแล้ว
and now you know.
เห็นปะ สีขาวเต็มแล้ว เขียวเห็นไหมชั้นแรกอ่าเห็นไหมชั้นแรกมาแล้วชั้นแรกมาแล้ว ชั้นแรกมาแล้วต่อไปนะครับเราจะทำชั้นที่สองกันคือชั้นที่สองอันนี้ชั้นแรกนะเขาเรียกชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะต่อไปเราจะทำชั้นที่สองกันทุกคน ต้องมีสูตรต้องมีสูตร ฮึบ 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 นี่มาแล้ว เห็นไหมชั้นสองมาแล้วเห็นไหมตัวนี้ ต่อไปนะครับ เห็นได้ปะสีแดง เอาสีแดงไปชนกับสีแดงนะนี้ แล้วให้สีเขียวด้านบน อยู่ตรงข้ามตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะเอาตัวเนี้ย มาไว้ตรงนี้นะครับทุกคนเห็นปะสีแดงนี่ปะ เราก็จะฝังตรงนี้ ไว้ตรงข้าม กับสีเขียวตรงนี้แล้วเราก็เข้าสูตรกันนะครับผมขึ้นซ้ายลง ขวา บิดหัว ขึ้นตรงนี้ฮึบ เอามาใส่ตรงนี้ เห็นปะแล้วก็ลง นี่ก็จะได้ตัวนี้แล้วเห็นไหมทุกคนต่อไปตัวสุดท้าย ก็จะเหลือตัวนี้ เราต้องการส้มฟ้าเห็นไหม แล้วก็ส้มฟ้าเพราะฉะนั้นส้มฟ้าตัวเนี้ย มันจะต้องมาอยู่ตรงนี้เห็นปะทุกคนเพราะฉะนั้นส้มตรงนี้เลย แล้วก็ปัดให้มันเป็นตรงข้ามกับสีฟ้าตัวนี้ แล้วก็เริ่มเข้าสูตรกันเลย ขึ้นซ้ายลง ขวา พลิกกลับมา ตบเข้าขาว แล้วก็ลง เห็นปะคูณมาแล้ว เห็นปะ อันนี้แหละ อันนี้คือชั้นที่สองเสร็จแล้วนะครับ อันเนี้ย เขาเรียกว่านี่ชั้นหนึ่งชั้นสองเห็นปะอันนี้เราก็ทำชั้นสองเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นชั้นที่สามคือชั้นตรงนี้นะครับผม ฮึบ มาแล้วมาแล้ว ต่อไปเราเตรียมเข้าสู่ต่อ <laughs> ตอนนี้ห้านาทีแล้วนะครับ ห้านาทีแล้ว ปกตินี่แค่สองนาทีก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับสำหรับรูบิก แต่นี่ใช้เวลานิดนึงครับ เพราะมันใหญ่ ลงซ้าย
너와 함께 나눠 듣 던 노래
อืม บวกนะครับ
들 으 면 내 맘속에 들려온 가사 처 럼
ขึ้น ซ้าย ขึ้นซ้ายซ้าย
나 설레 어져 그저 웃기만 해.
ลง
너도 나와 같이 웃고 있니? 은근슬쩍 내게 다가온 너의 향기
ดูยากอยู่เหมือนกัน
살며 시 머물던 따뜻한 손 나의 눈 속에 여전히 남아. 눈을 감아도 네가
ดูใช้เวลามากเหมือนทุกคนทุกคน
You 달콤한 너의 품에 안길 수 있다면
ชั้นสามจะทำยากนิดนึงครับผม
아주 조금씩 너의 별빛이
อ่าปลา รูปปลาครับคุณ แต่ผมจำสูตรไม่ได้นะสิ ผมจำสูตรปลาไม่ได้อ่ะ
하루 종일 내가 담긴 내 눈을
นะ มาแล้ว อีกรอบ ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ตัวนี้
네 모습
ซ้าย
놓 칠까
ลง
나의 맘속에
ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง หาปลาให้ได้ครับผม อ่า เป็นปลาแล้ว ถ้าปลานี่แปลว่าใกล้เสร็จแล้วครับ ถ้าเป็นรูปปลา
달콤한 너의 꿈에 안길 수 있다면
ลง
더 가까이 아주
แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งนะครับได้ปลาแล้วก็ต้องทำอีกรอบหนึ่ง ซ้าย ลงซ้ายขึ้น ซ้ายซ้าย ลงเย้ ต่อไปนะคุณคือชั้นที่สามอันนี้คือได้ด้าเต็มแล้วนะครับ ต่อไป เราต้องหน้านี้ครับเห็นปะว่ามันจะขาดชั้นสามเห็นปะที่มันยังไม่ถูกต้อง ต่อไปนะครับ เราจะทำสูตร L กันโดยทำจากด้านที่มันเต็มเลยนะครับสูตร L คุณ ดูนะครับจากสีขาวตัวนี้เอา สูตร L เหลืออย่างนี้นะครับ นี่คือสูตร L ขึ้นซ้าย ลง ขวา ตอนนี้จะจำสูตรไม่ได้แล้วเพราะว่าช้าเกิน ขึ้น ปึ๊บ ใกล้ละคุณใกล้แล้ว ใกล้แล้วปึ๊บขึ้นมา นี่เต็มแล้ว แล้วคุณดูด้านบนครับ เห็นปะมันจะเต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสามแล้วมันก็จะมีตัวนี้เห็นปะ มันจะมีจุดตรงนี้ แล้วเราก็เข้าสูตรกัน ถ้า ถ้าสีแดงต้องไปตัวนี้เพราะฉะนั้นเราจะพลิกขวานะครับผมใช้สูตร ก็คือตุ๊จี้ เอ๊ะใช้สูตรผิดหรือเปล่า เย้ยผิดจริงด้วย ใช้สูตรผิด อ่ะเอาใหม่ ทุกคนเอาใหม่นะครับผม ยังไงนะ พลิกมาหน้านี้โอเค กันนะเอาใหม่ลืมลืมลืมมันใหญ่เกิน ต้องจำสูตรใหม่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอาคุณเละแล้ว <laughs> เละแล้ว มันต้องอันเล็กอะจำได้อะอันใหญ่ไม่ชินเลยอะ กันนะ พยายามเอามันกลับมาก่อน เอามันกลับมาก่อน เอาใหม่เราต้องเริ่มใหม่เราต้องใจเย็นๆเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค ต้องใจเย็นเพราะมันอันใหญ่เราจะงง เราจะโคตรมหางง เอาใหม่ทุกคนเราเริ่มต้นกันใหม่ครับเมื่อกี้คือเกือบได้แล้ว เมื่อกี้เราเกือบวินไปแล้วนะครับตอนนี้เริ่มกันใหม่กันเถอะ อันใหญ่มาก เริ่มจากบวกครับ มา <laughs> เริ่มต้นกันใหม่โอ้เมื่อกี้เกือบได้แล้วเนี่ย เกือบได้แล้วเนี่ยโอ้ จำสูตรไม่ได้ คือถ้าเป็นอันเล็กอะมันชินมือเราเราทำได้อยู่แล้วแต่พอมันเป็นอันใหญ่อะพอมันเป็นอันใหญ่อะ <laughs> พอเป็นอันใหญ่เราจะงงมาก เออ ทุกคน เราจะเริ่มกันใหม่เห็นปะ ได้ละหนึ่งอัน <laughs> ใช้ความพยายามมากเหมือนกันนะ อันใหญ่นี่คือยอมใจเลยอะ โห บิดยาก การที่การที่บิดยากขนาดเนี้ยมันทำให้เราลืมสูตรไปด้วยไง เอ้ยใกล้ละใกล้ละอีกตัวหนึ่ง ใช่ไหมชั้นแรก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  ชึบ ยิ่งหวั่นไหว เธอรู้ใจทุกคน ชั้นแรกเสร็จแล้ว ชั้นแรกเสร็จแล้ว นี่เห็นปะ ชั้นแรกเสร็จแล้วต่อมาเราจะทำชั้นที่สองกันนะครับ เห็นปะใช้ตามสูตรเดิมเลยส้ม เขียวมีตรงนี้ใช่ไหมครับ เขียวมีนี่ส้มเขียว เราต้องการให้ส้มกับเขียวตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะส้มเนี่ย ไปอยู่ตรงข้ามกับเขียวเห็นปะ ให้อยู่ตรงข้ามกับสีเขียวเห็นปะ ให้มันพลิกอยู่ด้านบนอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มเข้าสูตรกัน ทุกอย่างหมุนไป เฮ้ได้แล้วเห็นปะ เห็นปะได้แล้วตัวนี้ ต่อไปนะครับสีส้ม เอาสีส้มก่อน นะสีส้ม ฟ้าตัวนี้นะส้มฟ้าเห็นปะ แล้วฟ้ามินี่เราต้องการไอ้ตัวเนี้ย มาไว้อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะสีส้มฟ้ามินี่แล้วก็ไว้ตรงข้ามกันไว้ตรงข้ามกับสีฟ้าเห็นปะ เพื่อเพื่อที่ว่ามันจะได้เอาตัวนี้มาไว้ตรงนี้แล้วก็เริ่มเข้าสูตรนะครับ ตอนนี้เริ่มจะชินละแต่ยังไม่ชินในอันสุดท้ายเกือบจะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นปะ ทำจนจะเสร็จแล้วอะเสียดาย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสร็จละเห็นไหม เหลืออีกสองอันเหลืออีกสองอัน เห็นไหมแดงเขียวเห็นปะแดงเขียวเราต้องการตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราจะเอาสีแดงตรงนี้ไว้ตรงข้ามใช่ไหม กับสีเขียวสีเขียวตรงนี้แล้วก็เริ่มเข้าสูตร งง ทุกคนน่าจะจำได้นะเพราะว่าทำไปช้าๆเห็นปะมันอันใหญ่ไงถ้าอันเล็กโอเคอันเล็กมันคือ มันจับยากแต่อันใหญ่เห็นชัดเนี่ยเห็นไหม <laughs> ถ้าไม่เสร็จจะไม่ได้นอนใช่ไหม งั้นเราต้องทำให้เสร็จ เหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึงทุกคน เห็นปะสีฟ้าแดงมินี่ เห็นปะ แล้วเราต้องการตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้ ฮะเราต้องการตรงนี้มาไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นสีฟ้าต่อไปเอาตรงข้ามกับสีที่เราอยากจะให้ไปอยู่สีแดงตรงนี้ เห็นปะ บิดมาตรงข้ามแล้วก็เริ่มเข้าสูตร อ่าแล้วเราก็จะได้ ไม่ลงอีก ไม่ลงอีก ได้แล้ว เห็นปะ ทุกคน ชั้นสองเราได้แล้วนะครับ ฮะชั้นสองได้แล้ว อุ้ยตัวที เยอะ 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 อ่า เราได้ตัวบวกมาแล้วนะครับทุกคน ใกล้แล้ว อีกนิดนึง เราจะลืมสูตรเพราะว่า เพราะมันอันใหญ่ มันช้า มันก็เลยไปไม่ได้ ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง เย้ ปลาใกล้มาแล้ว ปลาใกล้มาแล้ว ขึ้น ซ้าย ลง เออ ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง ตอนนี้คืออยากได้น้ำมันหล่อลื่นให้มันมากครับผม อยากมีน้ำมันหล่อลื่นเลยตอนนี้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง อ่า เราได้ปลาแล้วทุกคน พอปลาแล้วมันก็จะใกล้เสร็จแล้วครับ ทำสองรอบ เหมือนเดิมใช้สูตรนะครับ ตัวนี้ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง แล้วปลาก็อยู่ตรงข้าม แล้วเราก็พลิกปลามาด้านนี้ครับ ด้านนี้ เนี่ย แล้วก็ค่อยเริ่มสูตรนี้ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง ฮะ เต็มแล้ว ต่อมา เราต้องทำมาด้านนี้ครับ นี่ ตัวนี้ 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 เพื่อเข้าสูตร L ครับ เพื่อเข้าสูตรตัว L นี่ สูตรตัว L นะทุกคน ตัว L ตัวนี้ อืม นี่คือเรียกว่าสูตรตัว L เนี่ย แล้วพอมัน มันหมุนยากเราก็จะลืมสูตรไง ขึ้น ซ้าย ลง บิด บิด บิดกลับมา อ้าว อ้าว โอ้โห เมื่อกี้คือมันมีสามจุดใช่ป่ะทุกคน คือหนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม แต่คราวนี้มีสี่ แสดงว่าเราต้องทำสูตรสองรอบ แสดงว่าเราต้องทำสองรอบ อ่า เห็นปะ คืออันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่มันจะเสร็จ เห็นปะทุกคน มันจะมีด้านหนึ่งที่เต็ม แล้วมันก็จะมีอีกสามด้านที่มันเป็นจุดอย่างเงี้ย จุดอย่างเงี้ย จุดเงี้ย จุดเงี้ย แล้วคราวนี้ก็คือสีส้มอยู่นี่ สีส้มสีแดงมินี่ สีเขียวต้องย้ายมาเขียวเพราะฉะนั้นจำสูตรว่าเราต้องบิดขวา อ่าเสร็จแล้วก็เริ่มเข้าสูตรได้เลย ตามนี้นะทุกคนนี่หนึ่งสอง บิดไปทางขวาที่เราบอก นี้ ขึ้นขึ้น บิดบิด ลงลง กึบกึบ เย้ เสร็จแล้ว ในที่สุด เราก็ได้รูบิก เราก็ได้รูบิกที่สมบูรณ์กลับมาครับผม เป็นไงเป็นไง เป็นไงต้องใช้นาฬิกาปะล่ะ ต้องใช้นาฬิกาปะล่ะต้องใช้นาฬิกาปะล่ะลุ้นปะล่ะลุ้นปะล่ะ <laughs> เสร็จแล้ว
ฉันนี้มันไม่ดีตรงไหน เธอจึงหายจากกัน
อันนี้ดอกไม้
หนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน
ดอกไม้ทุกคน
แต่วันนั้นก็ยังไม่อ่าน
ดอกไม้
นานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า เธอบอกแต่ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
อันนี้แบบนี้เป็นดอกไม้อย่างนี้
ไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวัง หรือเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้
ใช่ไหม
ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอย
ช่วยดูแลความเหงา
หรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเรื่องทุกปีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้ว
ได้เปล่า
ขอถามได้ไหมผิดอะไร เธอถึงไม่ต้องการ
ของเล่นใหม่
แล้วฉัน
ดอกไม้สวย
หวัง เธอจะคิดถึงฉันบ้าง
<laughs> เสร็จแล้ว เย้ในที่สุดทุกคนก็จะได้ไปนอนแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ
เธอบอกแต่ สุดท้ายก็กลายเป็น